พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า พระพุทธเจ้าในอดีต พระองค์ก็ตรัสรู้ตามเป็นจริงด้วยอริยสัจสี่ หรือแม้แต่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต คือพระเมตเตยะสัมมาสัมพุทธะ พระองค์จะมาเกิดในตอนที่มนุษย์อายุ แปดหมื่น ปี พระองค์ก็จะตรัสรู้ตามเป็นจริงด้วยอริยสัจสี่ หรือแม้แต่พระองค์เองในปัจจุบันนี้ ก็ตรัสรู้ตามเป็นจริงด้วยอริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐสี่อย่างก็คือ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์นั้นเป็นอย่างไร พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า ความเกิดความแก่ความตาย ความโศกความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจ หรือการได้สิ่งไม่เป็นที่รัก ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ความปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นเป็นทุกข์ หรือสรุปโดยย่อการยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ แล้วขันธ์ห้ามีอะไรบ้าง ขันธ์ห้าก็คือ รูปเวทนาสัญญาสังขาร และก็วิญญาณ ซึ่งรูปก็จะแบ่งออกเป็นมหาภูตะ คือธาตุสี่ได้แก่ดินน้ำไฟและลม ส่วนรูปที่อาศัยมหาภูตะ เช่นเสียงสีกลิ่นรสหรือโอชาเป็นต้น ส่วนธาตุดินก็คือส่วนที่เป็นของแข็งของหยาบ อย่างเช่นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก เยื่อในกระดูกไตหัวใจตับพังผืดม้ามปอด ลำไส้ลำไส้สุดอาหารในกระเพาะอุจจาระ หรือแม้ส่วนอื่นที่มีลักษณะอย่างเดียวกัน ส่วนธาตุน้ำก็คือส่วนที่เปียกชุ่ม อย่างเช่นน้ำดีเสลดหนองโลหิตเหงื่อมันน้ำตาน้ำเหลืองน้ำลายน้ำเมือกน้ำลื่นหล่อข้อน้ำปัสสาวะ หรือแม้ส่วนอื่นที่มีลักษณะอย่างเดียวกัน ส่วนธาตุไฟก็คือส่วนที่เป็นของเผาหรือของไหม้ อย่างเช่นไฟที่ทำให้กายอบอุ่น ไฟที่ทำให้กายแก่ชราทรุดโทรม หรือไฟที่ทำให้กายนี้กระวนกระวาย หรือแม้แต่ไฟที่ทำให้อาหาร ที่กินไปแล้วดื่มไปแล้วให้แปรเปลี่ยนไป หรือแม้แต่ส่วนอื่นที่มีลักษณะอย่างเดียวกัน ส่วนธาตุลมก็คือส่วนที่เป็นลมที่ไหวตัวได้ อย่างเช่นลมพัดขึ้นลมพัดลง ลมในท้อง ลมในลำไส้ ลมที่แล่นไปทั้งตัว ลมหายใจเข้าออก หรือแม้แต่ส่วนอื่นที่มีลักษณะอย่างเดียวกัน ส่วนเวทนานั้นพระพุทธองค์ท่านตรัสว่ามีอยู่หกประการ ก็คือเวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และสัมผัสอันเกิดจากทางใจ ทำให้เกิดความรู้สึกสุข รู้สึกทุกข์ และเฉยๆ คือไม่สุขไม่ทุกข์นั่นเอง ส่วนสัญญาก็มีอยู่ด้วยกันหกอย่างคือ สัญญาในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในโผฏฐัพพะ และสัญญาในธรรมารมณ์ สัญญาก็คือการจำได้หมายรู้ เช่นรู้ว่าสีเขียว สีเหลือง สีแดง หรือสีขาวเป็นต้น ส่วนสังขารก็มีอยู่ด้วยกันหกอย่างเช่นกัน คือสัญญาเจตนา ความคิดในเรื่องรูป เรื่องเสียง เรื่องกลิ่น เรื่องรส เรื่องโผฏฐัพพะ เรื่องธรรมารมณ์ ซึ่งลักษณะของสังขารก็คือ การปรุงแต่งรูปให้สำเร็จรูปเพื่อความเป็นรูป การปรุงแต่งเวทนาให้สำเร็จรูปเพื่อความเป็นเวทนา การปรุงแต่งสัญญาให้สำเร็จรูปเพื่อความเป็นสัญญา การปรุงแต่งสังขารให้สำเร็จรูปเพื่อความเป็นสังขาร และการปรุงแต่งวิญญาณให้สำเร็จรูปเพื่อความเป็นวิญญาณ ส่วนวิญญาณนั้นก็มีหกอย่างคือ วิญญาณทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และก็ทางใจ ลักษณะของวิญญาณก็คือ กิริยาที่รู้แจ้งต่ออารมณ์ที่มากระทบ อย่างเช่นความเปรี้ยว ความขม ความเผ็ดร้อน ความหวาน ความเค็ม ความไม่เค็ม เป็นต้น พระพุทธองค์ท่านจึงตรัสว่า การมายึดมั่นในขันธ์ทั้งห้านี้ อันได้แก่รูปเวทนา สัญญาสังขาร และวิญญาณ เป็นทุกข์ และเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ ซึ่งรากเหง้าของการมายึดมั่นในขันธ์ทั้งห้า ก็คือฉันทะความพอใจ พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นอดีตอนาคตปัจจุบัน เป็นภายในภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต มีในที่ไกลหรือที่ใกล้ที่ยังมีกิเลส อันนี้เป็นที่ตั้งของอุปทานความถือมั่น ส่วนฉันทราคะ คือความกำหนัดเพราะพอใจ ที่มีอยู่ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารและในวิญญาณ ตัวนี้คือตัวอุปทานความยึดมั่น และพระพุทธองค์ท่านยังตรัสอีกว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณที่ยังมีอุปทานความยึดมั่น อันนี้ก็เรียกว่าสักกายะ หรือสักกายันตะ ความยึดมั่นหรืออุปทานนี้ พระองค์ตรัสว่ามีสี่อย่าง คือความถือมั่นในกาม ความถือมั่นในทิฏฐิ ความถือมั่นในศีลพรต และความถือมั่นในความเป็นตัวตน ความถือมั่นในกามนั้นก็คือ ความพอใจความยินดี ความเพลินความทะยานอยาก ความเยื่อใยความเร่าร้อน ความสยบ ความเมาหมกในกาม ส่วนความถือมั่นในทิฏฐิก็คือ มีความเห็นว่าของที่ให้แล้วไม่มีผล การบูชาการบวงสรวงไม่มีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วไม่มีผล โลกนี้โลกอื่นมารดาบิดา หรือสัตว์ที่เป็นโอปปาติกะไม่มี หรือแม้แต่สมณพราหมณ์ผู้ไปถูกปฏิบัติถูก ทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่น ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วจึงประกาศให้รู้ คือพระพุทธเจ้าก็ไม่มี ส่วนความถือมั่นในศีลพรตก็คือ มีความเห็นว่าความสะอาดทางกายทางวาจาและทางใจ มีด้วยศีลด้วยวัดด้วยศีลพรตของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นภายนอกศาสนานี้ ส่วนความถือมั่นในความเป็นตัวตน ก็คือมีความเห็นว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเป็นตัวตน มีความเห็นว่าตัวตนเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ มีความเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขาร และวิญญาณมีอยู่ในตัวตน และมีความเห็นว่าตัวตนมีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ความเห็นแบบนี้คือความเห็นผิด การยึดถือเอาไว้อย่างแน่นหนา การสืบต่อลัทธิที่ผิด หรือการแสวงหาในด้านที่ผิด คืออุปทานหรือความยึดมั่นถือมั่น เหตุที่เป็นแบบนี้ก็เพราะ ไม่เคยได้ยินได้ฟัง ไม่ได้เห็นพระอริยะ ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ไม่ถูกแนะนำในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้เห็นสัตตบุรุษ ไม่ฉลาดในธรรมของสัตตบุรุษ และไม่ถูกแนะนำในธรรมของสัตตบุรุษ พระพุทธองค์ท่านเปรียบเสมือนสุนัข ที่ถูกผูกติดอยู่กับเสา ถ้าจะเดินก็เดินเบียดเสา ถ้าจะยืนก็ยืนเบียดเสา ถ้าจะนั่งก็นั่งเบียดเสา ถ้าจะนอนก็นอนเบียดเสา ดังนั้นผู้ที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเลย ก็ย่อมตามเห็นรูปเวทนา สัญญาสังขารและวิญญาณ ว่านั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ฉะนั้นไม่ว่าจะเดินจะยืนจะนั่งหรือจะนอน ก็จะอยู่ใกล้ๆรูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณ คือยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้า พระพุทธองค์ท่านจึงให้เราพินิจพิจารณาดูจิตของตนอยู่เสมอ ว่าจิตนี้มันเศร้าหมองเป็นทุกข์ เพราะราคะโทสะและโมหะอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นใครก็ตามที่ยึดมั่นอยู่กับรูป เวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณ ก็เท่ากับอยู่ภายใต้อำนาจของมาร คือมีเครื่องผูกแห่งมารอยู่ ส่วนใครที่ไม่ยึดมั่นอยู่กับรูป เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ชื่อว่าพ้นแล้วจากเครื่องผูกแห่งมาร มารก็ไม่สามารถจะทำอันตรายอะไรได้ ส่วนความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์นั้น พระองค์ก็ตรัสว่า ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ คือตัณหาในกาม ตัณหาในความมีความเป็น ตัณหาในความไม่มีไม่เป็น ซึ่งพระองค์ท่านตรัสถึงลักษณะของตัณหาว่า ตัณหานี้จะปกคลุมคนที่ประพฤติตนมัวเมา เมื่อถูกตัณหาปกคลุมแล้วก็จะเร่ร่อนไปสู่ภพโน้นมาสู่ภพนี้ เปรียบเสมือนลิงที่ต้องการผลไม้ ก็จะเร่ร่อนไปในป่า ตัณหาก็เช่นกัน เมื่อครอบงำใครแล้วความโศกเศร้าก็ย่อมจะมีกับคนนั้น ต้นไม้ถึงแม้จะถูกตัด แต่ถ้ารากยังมั่นคง ก็ย่อมจะงอกงามขึ้นมาได้อีก ความทุกข์นี้ก็ฉันนั้น ถ้าตัณหานุสัยคือรากเหง้าของความทุกข์ ยังไม่ถูกถอนขึ้น มันก็ย่อมจะเกิดทุกข์อยู่ร่ำไป พระพุทธองค์ท่านจึงตรัสว่า ตัณหาที่มีกระแส สามสิบหก สายที่มีกำลังกล้าแข็ง ไหลไปตามใจชอบของใครก็ตาม ความคิดที่อาศัยราคะ ย่อมพัดพาคนนั้นไปในทางที่ผิด เมื่อมีความเห็นผิดก็จะแสวงหาความสุข เพราะอาศัยความยินดีนั้นจึงมีความทุกข์ กระสับกระส่ายเพราะตัณหา เปรียบเสมือนกระต่ายที่ติดบ่วง เมื่อต้องเผชิญกับนายพรานก็ย่อมกระสับกระส่ายอยู่ฉะนั้น กามตัณหาหรือกามโยคะการประกอบอยู่ด้วยกาม ก็คือความกำหนัด ความเพลิน ความเสน่หา ความสยบ ความหิวกระหาย หรือความเร่าร้อน ความเมาหมก และความอยากในกามทั้งหลาย ตัณหานั้นเป็นเหตุให้เกิดอาหารสี่อย่างด้วย คือคำข้าวทั้งหยาบและละเอียด ผัสสะมโนสัญญเจตนาและวิญญาณ และยังเกิดความอยากในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ในโผฏฐัพพะและในธรรมารมณ์ด้วย ส่วนการเกิดขึ้นแห่งตัณหา ก็เพราะอาศัย ตาหู จมูก ลิ้น กาย ใจ และรูปเสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ จึงเกิดวิญญาณทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจขึ้น เมื่อทำทั้งสามอย่างนี้ประจวบพร้อมกัน จึงเกิดมีผัสสะขึ้น เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหา นี่คือการก่อขึ้นแห่งทุกข์ ส่วนฐานที่เกิดของตัณหานั้นก็มีอยู่ด้วยกันสี่อย่าง คือเพราะเครื่องนุ่งห่ม เพราะอาหาร เพราะที่อยู่อาศัย และความได้เป็น หรือไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นเหตุ ส่วนที่ตั้งอาศัยของตัณหา ก็คือภาวะที่เป็นที่รักที่ยินดีในโลก อันได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ วิญญาณทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ สัมผัสทางตา ทางหู จมูก ลิ้น กาย และใจ เวทนาที่เกิดจากสัมผัสทางตา ทางหู จมูก ลิ้น กาย และใจ ความหมายรู้ในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ความนึกในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ความอยากในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ความตริตรึกในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ และความตริตรองในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ภาวะที่เป็นที่รักที่ยินดีในโลก หกสิบ ช่องทางนี้ เป็นที่ตั้งอาศัยเกิดของตัณหา ส่วนภวตัณหาหรือภวโยคะ การประกอบอยู่ด้วยภพ ก็คือความกำหนัด ความเพลิน ความเสน่หา ความสยบ ความหิวกระหาย ความเร่าร้อน ความเมาหมก และความอยากในภพทั้งหลาย พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า ก่อนหน้านี้ภวตัณหามิได้มี แต่ว่าภวตัณหาเพิ่งมีต่อภายหลัง คือภวตัณหาปรากฏเพราะมีสิ่งนี้ สิ่งนี้เป็นปัจจัย ซึ่งอาหารของภวตัณหาก็คืออวิชชา ส่วนอาหารของอวิชชาก็คือนิวรณ์ห้า อาหารของนิวรณ์ห้าก็คือทุจริตสาม อันได้แก่กายวาจาและใจไม่สะอาดนั่นเอง พระองค์ตรัสว่าการได้พบแม้ชั่วขณะดีดนิ้วมือ ก็เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ เปรียบเหมือนคูถหรืออุจจาระแม้นิดเดียว ก็เป็นของที่มีกลิ่นเหม็น สิ่งที่เรียกว่าภพหรือผลแห่งภวตัณหา ก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียว ก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ นี่คือธรรมที่ควรรู้และก็ควรละ ส่วนความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์ หรือนิโรธ พระพุทธองค์ท่านตรัสว่า ความดับสนิทโดยไม่เหลือตัณหา ความสละลงเสีย ความสลัดทิ้งไป ความปล่อยวาง ความไม่อาลัยในตัณหานั้น อันนี้คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ซึ่งที่ละไปที่ดับไปของตัณหาก็คือ มีภาวะที่เป็นที่รักที่ยินดีในโลกนั่นเอง พระองค์บอกว่า ถ้าไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมก อยู่ในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ นันทิคือความเพลินจะดับไป ความดับไม่เหลือของทุกข์มีได้ ก็เพราะความดับไม่เหลือของความเพลิน คำว่าความดับก็คือการดับรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั่นเอง เพราะรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนี้เป็นของไม่เที่ยงมีความสิ้นไปมีความเสื่อมไป มีความจางคลายไปมีความดับไปเป็นธรรมดา พระองค์จึงตรัสว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนัก ส่วนบุคคลนั่นแหละเป็นผู้แบกของหนัก การแบกของหนักก็คือตัณหาเป็นความทุกข์ในโลก ดังนั้นการปลงภาระหนักออกเสียได้จึงเป็นความสุข ซึ่งพระอริยะทั้งหลายท่านปลงภาระหนักได้แล้ว และไม่หยิบเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีก คือเป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้ แม้กระทั่งรากคืออวิชชา จึงเป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา และดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ พระพุทธองค์ท่านจึงบอกว่า ความสิ้นตัณหาคือนิพพาน เปรียบเสมือนเด็กที่เล่นของเล่น ถ้าเด็กเหล่านั้นยังมีราคะมีฉันทะมีความรักมีความกระหาย มีความเร่าร้อนและมีตัณหาในของเล่นเหล่านั้น พวกเด็กๆก็ย่อมมีความอาลัยในของเล่น เขาย่อมอยากเล่นยึดถือในของเล่นเหล่านั้นว่าเป็นของเรา แต่ถ้าเมื่อใดพวกเด็กๆเหล่านั้นไม่มีราคะไม่มีฉันทะไม่มีความรักไม่มีความกระหาย ไม่มีความเร่าร้อนไม่มีตัณหาในของเล่นเหล่านั้น ในการนั้นพวกเด็กๆก็ย่อมทำของเล่นให้กระจัดกระจายเรี่ยรายเกลื่อนกลน จบการเล่นด้วยมือและเท้าของพวกเขา ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเรี่ยรายกระจายออกซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณ ขจัดทำให้แหลกลานจบการเล่นให้ถูกวิธี ปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งตัณหา เมื่อตัณหาในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณหมดสิ้นไป นั่นแหละคือนิพพาน พระองค์ตรัสว่าที่สุดแห่งโลกอันสัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ ไม่อาจรู้ไม่อาจเห็นไม่อาจถึงที่สุดแห่งโลกนั้นด้วยการไป แต่ในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้เอง ที่ยังประกอบด้วยสัญญาและใจ เราได้บัญญัติโลกเหตุให้เกิดโลกความดับสนิทไม่เหลือของโลก และทางดำเนินให้ถึงความดับสนิทไม่เหลือของโลก นี่คือธรรมที่ควรรู้และควรทำให้แจ้ง ส่วนทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ หรือทางปฏิบัติเพื่อดับตัณหาก็คือ อริยมรรคมีองค์แปด อันได้แก่ หนึ่ง ความเห็นชอบ คือความรู้ในทุกข์ ความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ ความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และความรู้ในหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ สอง ความดำริชอบ คือความดำริในการออกจากกาม ความดำริในการไม่พยาบาท ความดำริในการไม่เบียดเบียน สาม วาจาชอบ ก็คือการเว้นจากการพูดเท็จ การเว้นจากการพูดยุให้แตกกัน การเว้นจากการพูดหยาบ และการเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ สี่ การงานชอบ ก็คือการเว้นจากการฆ่าสัตว์ การเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ การเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย ส่วนข้อที่ห้าก็คืออาชีวะชอบ คือละอาชีพที่ผิดเสีย สำเร็จความเป็นอยู่ด้วยอาชีพที่ชอบ ส่วนข้อหกก็คือความเพียรชอบ คือการปลูกความพอใจพยายามปรารภความเพียร ประคองจิตตั้งจิตไว้ เพื่อความไม่บังเกิดขึ้นแห่งอกุศลธรรมทั้งหลาย ที่ยังไม่ได้บังเกิด เพื่อการละซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้ว เพื่อการบังเกิดขึ้นแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่ได้บังเกิด และเพื่อความยั่งยืน ความไม่เลอะเลือน ความงอกงามยิ่งขึ้น ความไพบูลย์ ความเจริญ ความเต็มรอบ แห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้ว ส่วนข้อเจ็ดก็คือความระลึกชอบ คือเป็นผู้ที่มีปกติพิจารณาเห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย เห็นจิตในจิต และเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ส่วนหนทางอันประเสริฐข้อที่แปดก็คือ ความตั้งใจมั่นชอบ คือสงัดจากกามทั้งหลาย สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย เข้าถึงปฐมฌานหรือฌานหนึ่ง อันมีวิตกวิจารมีปิติและสุข อันเกิดจากวิเวก และเพราะวิตกวิจารรำงับลง เข้าถึงฌานที่สอง อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิ และเพราะปิติจางหายไป เป็นผู้เพ่งเฉยอยู่ได้มีสติ มีความอยู่เป็นปกติสุข และได้เสวยสุขด้วยนามกาย ย่อมเข้าถึงฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย กล่าวสรรเสริญผู้ได้บรรลุว่า เป็นผู้เฉยอยู่ได้มีสติ มีความอยู่เป็นปกติสุข และเพราะละสุขและทุกข์เสียได้ และเพราะความดับหายแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน ย่อมเข้าถึงฌานที่สี่ อันไม่ทุกข์และไม่สุข มีแต่สติอันบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ นี่คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ หรือหนทางปฏิบัติเพื่อที่จะดับตัณหา เป็นธรรมที่ควรจะทำให้เจริญครับ